อยู่ขอนแก่นค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้อยู่ขอนแก่นแต่ว่านั่งกินเดี๋ยวจะไปกินข้าวที่หัวหินนะคะ
ใช่แล้วเดี๋ยวก็กลับไปนอนต่อที่ที่
อินเทอร์เน็ตอาจจะเป็นสีแดงนิดนึง แต่ว่าความรักของเราก็อาจจะเป็นสีชมพูนิดนึงนะว่าถึงเธอจะใส่เสื้อสีเขียวแต่ว่าเรา
ใส่เสื้อสีเหลือง
เราใส่เสื้อสีเหลืองใครอยู่ขอนแก่นบ้างคะแนะนำร้านกับข้าวให้หน่อย ช่วยแนะนำร้านกับข้าวให้หน่อย
เฮ้ยเราไปกินข้าวที่หัวหิน
อ่ะอ๋อเออลืม โอเค แนะนำ แนะนำร้านข้าวที่หัวหินให้หน่อยขอบคุณสำหรับน้ำมะพร้าวนะคะ กลัวเราคอแห้งแน่เลย
ขอบคุณนะ
อยู่หลายจังหวัดจัง มีเงินค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะไม่ดีมั้ง
ไม่ใช่เงินตัวเองค่ะ แนะนำเลยไก่ทอดผู้พัน อุ๊ยพูดได้ไหมเนี่ย
อะไรนะ
ไม่ได้ติดชื่อแบรนด์ไม่เป็นไรหรอกเนาะ แค่ mention ถึง ร้านลาบอร่อยลาบไหนอ่ะ อยู่กับแฟน ไม่ได้ค่ะ คนนี้ไม่ได้
ต่อยกล้องเลย
โอ๊ยเจ็บ อยู่กับศัตรูค่ะ
ศัตรูหัวใจ
อุ๊ย
อุ้ยแกฉันจีบพี่ฟอร์ติดแล้วนะ
Wow.
หรือยังโอ้
อยู่ขอนแก่นอยู่เหรอ ใช่ อยู่ขอนแก่นค่ะ ก็คือแค่ไม่มีอะไรเหงา แล้วก็เมื่อวานอ่ะ ลงรูปที่เป็นรูปชุดว่ายน้ำใช่ปะคือจริงๆก็ใส่เสื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
ใส่ใส่ เพราะว่าก็จริงๆก็เขินนั่นแหละ ก็ แค่อยากมาพูดแบบว่าอยากมาทราบถึง feedback จริงๆก็ทราบถึง feedback มาบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบอยากมาพูดถึงเบื้องหลังว่าแบบ เออ ไอวันที่ไปถ่ายนั้นเป็นยังไงบ้างหรือว่าแบบอะไรอย่างงี้ เรียกชุดเล่นน้ำเถอะ ใช่จริงๆมันแบบมันมันไม่มันไม่สามารถเป็นชุดว่ายน้ำได้เพราะชุดว่ายน้ำจริงๆของเราก็คือแบบชุดดำน้ำอะ ที่
จริงมัน
ที่แบบปิดตั้งแต่คอ
จริงคือแบบแขนยาวกระโปรงยาวอะไรอย่างเงี้ย
จริงแขนยาว แขนยาวขายาวอยากเห็นอยากให้ทุกคนเห็นชุดว่ายน้ำหนูมากแบบ ทุกคนเคยเคยแบบเห็นชุดที่แบบดำน้ำไหมมันคืออย่างนั้นจริงๆอะเวลาเรียนว่ายน้ำอะ ซี จี เอ็ม ลุคใสๆจริงทุกคนมันเรียบร้อยมาก แก มีคนมีคนชื่อว่า มีมีคนมีคน ship ฟอร์เจนอยู่ในนี้ด้วย
เฮ้ยขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
<laughs>
ชิปหลายๆเรือก็อร่อยดีค่ะจะได้ happy แบบเอ้ยคู่นี้มี moment คู่นี้มี moment อะไรอย่างงี้
จริงค่ะ
แต่เราก็ต้องไม่ ship เกินเบอร์นะคะ
ใช่
เดี๋ยว
<laughs> ไม่มีคนเชื่อจริงๆเหรอ ตอนนี้อยู่หอนะคะทุกคน
ใช่ค่ะหอเรา renovate ใหม่แล้ว
เดี๋ยวพรุ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนั่ง first class ไป
โอ้โห
<laughs> ไปตรงไปที่งาน Two Shot เลยนะคะ
กระโดดร่มลงมา
ใช่ ชุดไอเอ่อเจ้าเจ้าเอ่อเขาเรียกอะไรนะ แบบว่าชุดปีใหม่ของพวกเรา <laughs> เรียกเป็นชุดปีใหม่แล้วกันนะ เพราะว่าเขิน ชุดปีใหม่ของพวกเราหนูจะบอกว่าวันนั้นที่ไปถ่ายอ่ะ ก็คือแบบ จริงๆมันเงียบมากเลยเนาะแล้วรู้สึกว่าสระน้ำไม่ได้ใช้มานานมากอะรู้สึกเหมือนกันไหม น้ำมันขุ่นๆน้ำมันขุ่น
จริง อาจจะเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดอะ
ๆจริงแบบเหมือนเขาแบบอันนี้มาไม่ได้อันนี้มานานอะไรอย่างนี้
มันรู้สึกแบบชุดว่ายน้ำเราแบบเขินอายอยู่นะคือแบบไม่ค่อยแต่งตัวอะไรอย่างนั้นเลยอะ
จริง ทุกคนถามทุกคนรู้สึกเหมือนกันหมดว่า เอ๊ะ ถ้าฉันไม่ได้มาเป็นสีเจมฉันคงไม่ได้ใส่ อะไรอย่างงี้ ใครเรือเยอะสุดในวง ใครเรือไม่รู้แต่ว่าเกลือเนี่ย น่าจะหนูเนี่ยแหละ
อืม
ฝากซื้อปฏิทินวง ซี จี เอ็ม ได้ไหมครับ ไม่ได้ไป ขอโทษด้วยนะคะ คือจริงๆถ้ามีเงิน <laughs> ฝากซื้อได้แต่ว่าไม่มีเงินค่ะ จะบอกว่าแบบไอ้ที่ไปถ่ายวันนั้นก็คือบรรยากาศมันแปลกใหม่มาก เพราะว่าจริงๆอ่ะเราไม่ค่อยถ่ายรูปหรือ photo set ที่ที่เป็น outdoor เราจะถ่าย indoor กันใช่ไหม แล้วก็ outdoor มันก็แบบมันก็จะจะแปลกๆนิดนึง วันนั้น วันนั้นมีเรื่องอะไรน่าจดจำมั่ง รู้แค่ว่าห้องเปลี่ยนชุดก็คือเปียกทั้งห้อง
เออจริง
เพราะว่าลม
อ่ะ น่าจดจำกางเกง
<laughs> คือ
แกคือแบบ
มันจะมีห้องพักปะห้องพักที่เป็นห้องเล็ก
ใช่มันเป็นห้องพักแล้วเหมือนจริงๆคือแบบว่าเรามีถ่ายสองอย่างอุบอิบเอาไว้ spoil นิดหน่อยคือเรามีถ่ายงานสองอย่างในวันนั้นแล้วหนูถ่ายชุดชุดว่ายน้ำอันที่เอ่องานที่สองใช่ไหมแล้วมันช่วงก็ไม่ได้เย็นมากแต่กลางๆเกือบเย็นแล้วแบบว่ากางเกงหนูมันอยู่ในห้องห้องหนึ่ง
ๆใช่ เออ จริง
คือแบบคือมันเอาไปเอากางเกงไม่ได้
ไปเอาไม่ได้ เพราะว่า เออ ต้อง
มันเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้น
ในห้องนั้นเป็นชั่วโมง
เป็นชั่วโมงซึ่ง
เป็นชั่วโมง
กางเกงหนูก็อยู่ในห้องนั้น หนูต้องเอาผ้าเช็ดตัวปิดท่อนล่างเอาไว้
แล้วก็ <laughs> นุ่งเหมือนเป็นสรงอ่ะ
ใช่แล้วแบบคือคือชุดว่ายน้ำมันเปียกใช่ไหมเพราะว่าอุ้ยมัน spoil หรือเปล่าไม่เขาก็เห็นอยู่แล้วเนี่ยแต่ก็
ใช่
คือเราต้องลงน้ำใช่ไหมแล้วแบบชุดว่ายน้ำมันก็เปียกแล้วหนูต้องไปเปลี่ยนใช่แล้วแล้วหนูก็แบบต้องเอาผ้าเช็ดตัวพันท่อนล่างเอาไว้
<laughs>
เพราะว่าไม่งั้นหนูก็จะเปียกท่อนล่าง
ไม่สามารถเข้าไปในห้องนั้นได้
เพราะว่ากางเกงอยู่ในห้องนั้นแล้วมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้น
ใช่
แล้วก็รอไปเลยค่ะ
โอ้ยมีคนคามิพิมพ์อยู่ในนี้ด้วย
จริงเบอร์รักนะคะ
นี่ มีฆาตกรรมปิดตายในห้องสินะ เอ่อ ก็ ใช่ค่ะ <laughs> ในห้องนั้นนะคะ ห้องที่ห้องที่น้องพิมพ์เข้าไปเอากางเกงไม่ได้ ใช่ I am the power เป็นลาตินไม่รุ่งเดี๋ยวจะเป็นเดอะภาระแทนละ
ภาระลุงกว่า
เป็นภาระลุงกว่าเยอะเลย มีคนรู้จักนะเดอะภาระปีโป้ทักมาหาลาตินบ้างปะปีโป้คุยกับพวกเราตลอดเลยค่ะ
ใช่
ทุกวันนี้ก็แชร์คลิป TikTok ให้กันไปเรื่อยๆ เพราะว่าเหงานั่นเองจ้า จริงพวกหนูคุยกันตลอดนะคะ ระวังหนูปีโป้แบบคนพวกเราพวกเรากันเองอะคุยกันเยอะเนาะ หัวก็ยุ่งหน้าก็ไม่แต่งขอโทษนะคะทุกคน คือแบบแค่รู้สึกตื่นเต้นในการมาขอนแก่นครั้งแรกเลย